ลองจินตนาการว่าคืนนี้ คุณนอนอยู่คนเดียวในห้องที่มืดสนิท คุณกำลังจะเคลิ้มหลับ แต่จู่ๆก็รู้สึกได้ว่า มีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ แล้วลมหายใจอุ่นๆ ก็เป่ามาที่ต้นคอของคุณ คุณหันขวับไปทันที แต่กลับพบว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ที่น่ากลัวกว่าคือ เสียงหายใจนั้นหยุดไปแล้ว เพราะมันอาจจะอยู่ข้างหลังคุณ คุณพยายามตั้งสติ หันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง แต่เงาเมื่อครู่หายไปแล้ว คุณหายใจโล่งใจ แต่แล้วก็รู้สึกได้ว่ามีลมหายใจอีกครั้ง คราวนี้อยู่ตรงซอกคอด้านซ้ายของคุณ คุณรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาจะเปิดไฟ แต่หน้าจอกลับสะท้อนภาพ เงาที่ยืนอยู่ข้างหลังชัดเจน คุณกล้าลองหันกลับไปไหม หรือจะนอนนิ่งๆแล้วแกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น